Mister Econ เศรษฐศาสตร์ภาษาคน เข้าใจง่าย ย่อยไว
สวัสดีครับ พบกับพี่จินอีกครั้งนะครับ Mister Econ เศรษฐศาสตร์ภาษาคนนะครับ เรื่องในวันนี้ที่เราจะมาเรียนกันนะครับ ก็คือการหากำไรสูงที่สุดนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเอ๊ะกำไรสูงสุดอยู่ตรงไหนนะครับ วันนี้พี่จะมาพูฟสูตรว่าปกติแล้วเนี่ย firm เขาจะเลือกผลิตตรงไหนกันนะครับ โอเค ก่อนอื่นที่เราจะไปหาเรื่องของกำไรสูงสุดเนี่ยนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องรู้ก่อนก็คือ สมการของกำไรเป็นยังไงนะครับกำไรนะครับกำไรคือตัวพายนะครับพายตัวนี้นะครับเท่ากับ ที อาร์ ที อาร์ มาจาก total revenue นะครับหรือว่ารายรับรวมนะครับ รายรับลบต้นทุนนะครับได้กำไรถูกไหมก็รายรับลบต้นทุนก็ได้กำไรไงนะครับงั้นตัวนี้นะครับก็คือรายรับนะครับรายรับส่วน ที ซี คือ ต้นทุน นะครับ ในทางคณิตศาสตร์เขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะที่เรือต้องการหาจุดต่ำสุดหรือสูงสุดนะครับ ให้ทำการ diff นะครับ พอ diff เสร็จปุ๊บนะครับ จับเท่ากับศูนย์นะครับ จะได้ค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุด หรือที่เขาเรียกกันว่าค่าวิกฤตนะครับ เหตุผลที่ต้องเป็นเท่ากับศูนย์เพราะอะไรรู้ไหมนะครับอ่ะอันนี้เพิ่มเติมให้นะครับ ก็คือณจุดที่เส้นอ่ะนี้ดูนะ อันนี้กราฟแบบนี้นะครับ จุดสูงสุดอยู่ตรงนี้ถูกไหมตรงนี้จุดที่มันสูงสุดเนี่ยนะครับ ค่าความชันจะเท่ากับศูนย์พอดีนะครับ ตรงนี้ ความชันเท่ากับศูนย์ก็คือไม่มีความชันไงนะครับ ดังนั้นณจุดสูงสุดความชันนะครับ slope เท่ากับศูนย์นะครับ เช่นเดียวกันถ้าเป็นค่าต่ำสุดนะครับ ค่าต่ำสุด ค่าต่ำสุดก็ตรงนี้นะครับ ความชันก็จะเท่ากับศูนย์เหมือนกันนะครับ ดังนั้น diff หนึ่งครั้งหาค่าวิกฤตนะครับ แล้วถ้าอยากรู้ว่าอันนี้เป็นจุดสูงสุดต่ำสุดต้อง diff สองครั้งนะครับ เพื่อดูว่าจุดที่เราหามาเนี่ยเป็นจุดสูงสุดหรือต่ำสุดนะครับ แต่นะที่เราจะเรียนกันเนี่ยนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่ากำไรอ่ะมันต้องเป็นกำไรสูงสุดแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็ diff ครั้งเดียวพอนะครับ โอเค ทีนี้ diff สมการของกำไรนะครับ ก็ diff ไปเลยครับ diff กำไรนะครับ เทียบด้วยตัวแปร Q นะครับ diff profit เทียบ Q เพราะอะไร เพราะว่าก็การที่จะมีกำไรมันมาจากการที่เราขายสินค้าเพิ่มขึ้นนะเนาะนะครับ พอ diff แล้วสมการนะครับ แล้วจับเท่ากับศูนย์ด้วยนะ ต้องจับเท่ากับศูนย์ด้วยนะ diff แล้วจับเท่ากับศูนย์นะครับ ที อาร์ total revenue ถูก diff ด้วย Q นะครับ ได้เท่ากับ เอ็ม อาร์ นะครับ ที อาร์ diff ได้ เอ็ม อาร์ นะครับ ส่วน ที ซี diff ได้ เอ็ม ซี นะครับ แล้วจับเท่ากับศูนย์นะครับ ดังนั้นเงื่อนไขกำไรสูงสุดเขาบอกว่าจึงเป็นที่ เอ็ม อาร์ เท่ากับ เอ็ม ซี นะครับ ตรงนี้แหละคือเงื่อนไขกำไรสูงที่สุดนะครับ ซึ่งเราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าทุกหน่วยผลิตก่อตั้งมาเพื่อหากำไรสูงสุดถูกไหมครับ ในทางเศรษฐศาสตร์เราจะละเว้นพวกองค์กรการกุศลไว้นะครับ ที่ก่อตั้งมาเพื่อไม่ได้ไม่ได้หากำไรสูงสุดเนาะนะครับ แต่ในปกติแล้วนะครับ ทุก firm บนโลกนี้นะครับ มุ่งหากำไรสูงที่สุดหมดนะครับ ดังนั้นเงื่อนไขนี้นะครับ สามารถใช้ได้กับทุกตลาดนะครับ เงื่อนไขนี้จะเป็นตัวกำหนดว่าจะผลิตที่ปริมาณไหน นะครับในทางเศรษฐศาสตร์เราจะเลือกปริมาณก่อนค่อยเลือกราคาขายนะครับงั้นตัวนี้นะครับเป็นตัวกำหนดว่า หน่วยผลิต นะครับหน่วยผลิต จะเลือกผลิตนะครับเลือกผลิตที่ปริมาณใดนะครับที่ปริมาณ ใดนะครับซึ่งใช้ได้กับทุกโครงสร้างตลาดไม่ว่าจะเป็นแข่งขันสมบูรณ์ผูกขาดผู้ขายน้อยรายนะครับหรือว่าแม้กระทั่งกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดนะครับ สำหรับการหากำไรสูงสุดก็ประมาณนี้นะครับจำไว้เสมอ เอ็ม อาร์ เท่ากับ เอ็ม ซี ที่มาคือการดิฟสมการกำไรเท่านี้เองครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ